สวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจ Facebook กระเป๋าหนังแท้ by น้องนุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็จะพามาชมกระเป๋าหนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นกระเป๋าสตางค์ที่สาวๆหลายๆท่านถามกันเข้ามาเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือซิปเดี่ยวยักษ์จัมโบ้ไซส์ L นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีไซส์ขนาดอยู่ที่แปดคูณสี่จุดห้า นิ้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะน้องจะมาจัดนาทีทองให้พี่ๆได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อกันในคลิปนี้นะคะสำหรับส่วนบริเวณกระดูกกลางหางวันนี้นะคะ หรือทุกส่วนบริเวณเลยแล้วกันคุณลูกค้าวันนี้หนูจัดโปรทุกส่วนบริเวณ อยู่ที่ราคานาทีทองเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเก็บไปทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมที่สีขาวใบแรกเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนกลางหางหางใหญ่มากๆ คุณลูกค้าใช้จระเข้นะคะ บริเวณกระดูกหางแบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ทั้งแผ่นแบบนี้เลย หนึ่งแผ่นใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกัน สำหรับเจ้าตัวซับในตัวนี้จะเป็นหนังวัวเกรดพรีเมียมเลยนะคะสำหรับช่องอเนกประสงค์ช่องเสียบบัตรมีทั้งหมด ยี่สิบ ช่องด้วยกันนะคะ จุบัตรได้เยอะมากๆนะคะ ใส่ทั้งเงินนะคะ ใส่บุ๊กแบงค์ได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ไม่แนะนำให้ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ คุณลูกค้าเนาะ อันนี้นะคะ ความสวยงาม นี่เลย หนึ่งใบ สีขาวมารยานะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเลย คุณลูกค้าชอบใบไหนแคปภาพหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไป สีกรม สวยมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะถือไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเดินห้างนะคะ หรือว่าออกงานก็ไปได้แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ นี่นะคะน้องนุก ให้พี่ๆได้แคปภาพนะคะ ซับในก็เป็นหนังวัวแบบนี้ทุกใบ ทนทานแข็งแรงนะคะ คุณภาพดีมากๆ นี่เลยนะคะ ต่อไป สีน้ำตาล รุ่นนี้ท่านสุภาพบุรุษใช้งานได้นะคะ สวยหรูหรามากๆ จระเข้เป็นหนังที่มีความทนทานมากๆนะคะ อายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า สิบ ปีแน่นอนนะคะ ยิ่งใช้หนังยิ่งสวยยิ่งเงา คุณลูกค้าคะเก็บเป็นสมบัติตกทอดถึงลูกหลานได้เลยนะคะ นี่นะคะ สีน้ำตาลสวยๆเลย ตัวนี้จะเป็นงานอะไหล่ซิปสีเงินนะคะ ใหญ่จุเยอะแบบนี้นะคะ พี่ๆลอง เช็คราคาก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ น้องนุกขายให้ในราคาถูกมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วน เรียบขา เรียบขาก็จะมีสีชมพูนม พี่ๆค่ะ ชุดนี้นะคะ บอกเลยว่าสีเนี้ยถือกระเป๋ามาแล้วดูเด่นมากๆ สีชมพูนะคะ ใครที่ชอบความหวานๆนะคะ สวยหวานน้ำตาลเรียกพี่เลยค่ะ สีนี้นะคะเบาหวานเรียกพี่นะคะ ไม่ใช่น้ำตาลแล้วค่ะช่วงนี้ อ่ะไปค่ะ สีชมพูนะคะ เรียบขาต่อไปนะคะคุณลูกค้า ต่อไปขอขอประทานอภัยนะคะ คือส่วนหัวกะโหลกเนี่ยจะจำหน่ายอีกราคาหนึ่งนะคะ หัวกะโหลกจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะคุณลูกค้า ปกติจำหน่ายอยู่ใบละ สามพันเก้าร้อย เนาะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะส่วนหัวกะโหลกเนี่ยจะเป็นส่วนที่แพงที่สุดนะคะ แล้วก็หนังท้องด้วยเหมือนกันนะคะ นี้เราจะจำหน่ายที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เก็บไปทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ไซส์ L นะคะ ย้ำเลยว่าไซส์ L นะคะ วัตถุดิบสวยงามมากๆลูกค้า อยากให้มา เห็นของจริงจริงๆนะคะ น้องนุกจัดคลิปให้ชมก็ จัดให้ชมแบบละเอียดแบบนี้เลย ตัวใหญ่นะคะ จระเข้ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีแน่นอนคุณลูกค้า ใหญ่มากนะคะ ต่อไป หัวกะโหลกสีชมพูบานเย็น แซ่บ เด่นมากคุณลูกค้า ถือออกงานได้สบายเลยนะคะรุ่นนี้ จริงๆโทรศัพท์มือถือถ้าเป็น iPhone สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ได้นะคะ แต่ว่าน้องนุกไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่า มันจะทำให้เหลือพื้นที่ในการใช้สอยน้อยลงนะคะ ต่อไปสีชมพูนมหัวกะโหลกค่ะ ย้ำว่านี่คือไซส์ L แปดคูณสี่จุดห้า นิ้ว ถ้าพี่ๆมีไม้บรรทัดที่บ้านนะคะ สามารถวัดตามขนาดตามน้องนุกได้เลยนะคะ ความยาว แปด นิ้วสูง สี่จุดห้า นะคะ นี่เลย สวยคุ้มมากรุ่นนี้นะคะ ราคาพิเศษนะ กระดูกหางเมื่อกี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เก็บไปทาง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้หัวกะโหลกเน้นๆเลยคุณลูกค้าใหญ่ๆ อุ้มๆเลย แล้วก็ สีขาว มารยา หัวกะโหลกใหญ่ๆ อลังการ ถือแล้วโดดเด่น ถือแล้วสวย แล้วก็ดูแบบสง่ามากๆนะคะสำหรับสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็รีบทักมาเลย เพราะว่าสีขาวเนี่ยน้องนุกมีจำนวนจำกัดนะคะ มีจำนวนไม่เยอะ ต้องรีบตำเลยนะคะ รุ่นนี้ แลนตำเลยนะคะ <laughs> อ่าน้องนุกลืมโชว์สีส้มกลางหางนะคะคุณลูกค้า หางกับหัวกะโหลกน้องนุกต่างกันอย่างไรนะคะ เห็นไหม สีส้มอันนี้คือหัวกะโหลกนะคะ หัวกะโหลกจะราคาสูงกว่า เพราะว่าเราใช้หนังจระเข้ทั้งตัวเลยเห็นไหม ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนหางเราก็ใช้ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าต้นทุน ส่วนนี้จะถูกกว่าส่วนนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เก็บไปทาง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก็บไปทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ โอเคเนาะ สวยๆทั้งคู่เลย วินวินนะคะ คุณลูกค้าสวยมาก แล้วก็หัวกะโหลกสีดำเนาะ เมื่อกี้หนูลืมโชว์สีส้ม หนูก็เลยเอามาโชว์พี่ๆนะคะ อ่ะ ต่อไปหัวกะโหลก โอ้โห ดูลำตัวคุณลูกค้า กดไปสิคะ กดยังไงก็ไม่ยุบแน่นอนนะคะ นี่คือหนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่แท้ทางร้านเรายินดีคืนเงินให้สิบเท่า คุณลูกค้าหนูอยากให้คุณลูกค้าได้ชมสรีระตัวนี้มากๆ ใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะ อลังมากนะคะรุ่นนี้ ดูซับนงซับในเขานะคะเฉพาะค่าซับในเนี่ยน้องนุกบอกเลยว่า โอ้โหนะคะเฉพาะค่าซับในเนี่ยราคาพันห้านี่คือ ไม่ได้ยินแน่นอนนะคะ ถ้าไปอยู่บนห้างแล้วนะคะพี่ๆจะได้กระเป๋าใบเล็กๆนิดเดียวในราคาพันห้าเนาะแต่อันนี้คือพันเจ็ด พันเจ็ดถ้าเทียบกับเมื่อก่อนขายอยู่ สามพันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย นะคะ อ่ะโอเคเนาะสำหรับหัวกะโหลกต่อไปนะคะหนังท้องราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเหมือนกันกับหัวกะโหลกเลยนะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนบริเวณที่แพงกว่าเพื่อนเลยนะคะแต่วันนี้ก็คือเอาลงมาขายเท่ากัน ตัวนี้จะได้เป็นอะไหล่สีทองนะคะสำหรับหนังท้อง ไซส์จัมโบ้ไซส์จัมโบ้ใช้ได้ทั้งท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีนะคะจัมโบ้นี่มีสีส้ม สีแดงไม่มีนะคะรุ่นนี้ นี่ค่ะ มีสีตามที่หนูโชว์ในคลิปนี้เลยนะคะ ชอบสีส้มแคปภาพสีส้มมานะคะ สีดำ เรียบหรูดูดีใช้งานง่ายแล้วก็ไปได้กับทุกชุดค่ะ สวยเงางามมากๆนี่นะคะ โอเคนะคะคุณลูกค้าลืมโชว์กลางหางสีดำอีกใบหนึ่ง นะคะเดี๋ยวหนูจะไล่ให้ฟัง ทั้งหมดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็จะมี หัวกะโหลกแล้วก็ท้องราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเก็บปลายทางบวกห้าสิบนะคะกลางหางราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเก็บปลายทางบวกห้าสิบพี่ๆชอบส่วนบริเวณไหนในคลิปนี้แคปภาพหน้าจอแล้วทักกล่องข้อความเพจมาได้เลยนะคะยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องนุ๊กต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ